หอยทอดกระทะร้อนได้แล้วค่ะ
หูหอยทอดกระทะร้อนแป้งบางกรอบน่ากินนะฟ้า
เขาถึงรีวิวกันเยอะไง มาลองกินดีกว่าว่าจะอร่อยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
หืมอร่อยนะแกสงสัยเดี๋ยวต้องมากินบ่อยๆละ
ใช่ ห้าสิบเก้าบาทกินสองคนก็อิ่มนะเนี่ย
อืมคุ้มเนาะมาเดี๋ยวฉันกินหอยเองส่วนแกกินแป้งนะ
เฮ้ย ได้ยังไงล่ะ ฉันจะกินให้หมดเลย
เจ๊คะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ทำไมเจ็ดสิบเก้าล่ะคะ ไม่ใช่หกสิบเก้าหรอ
ก็หอยทอดกระทะร้อนหกสิบเก้าบาทบวกกับน้ำขวดหนึ่งสิบบาทก็เป็นเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
นี่เจ๊เพิ่มราคาแล้วเหรอ วันก่อนยังห้าสิบเก้าบาทอยู่เลย
ก็เดี๋ยวนี้ของมันแพงขึ้นเจ๊ก็เลยต้องขึ้นราคาไม่งั้นเจ๊ก็อยู่ไม่ได้สิ
โอเคค่ะ
เจ๊คะ หอยทอดกระทะร้อนหนึ่งกับน้ำเปล่าค่ะ
ได้จ้ะรอแป๊บนะ
ฉันถึงร้านแล้วนะ แกยังไม่ถึงอีกเหรอ
ใกล้ถึงแล้วอ่ะแกสั่งมารอเลยนะ
ฉันสั่งแล้ว รีบมาละกัน
ได้แล้วจ้า เดี๋ยวน้ำเจ๊เอามาให้นะ
สองคนนะคะเจ๊
ได้จ้ะ น้ำจ้า
มาแล้วแกรถติดมากเลยอ่ะ
อีฟ แกว่าหอยในกระทะร้อนเนี้ยมันดูน้อยไปไหม
เออน้อยกว่าครั้งก่อนตั้งเยอะ
หรือว่าของมันแพงขึ้นหรือเปล่า
คงงั้นแหละกินกันดีกว่าฉันหิวแล้วอ่ะ
ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
นั่นสิรู้สึกว่ามันได้น้อยกว่าเดิมเยอะเลย
รสชาติก็ไม่เข้มข้นเหมือนเมื่อก่อนด้วยเนาะ
ใช่สงสัยเจ๊เขาคงทำผิดสูตรแล้วมั้งคิดเงินเถอะ
เจ๊คะคิดเงินด้วยค่ะ
หอยทอดหนึ่งน้ำเปล่าขวดเดียวเนาะทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
เอ้าไม่ใช่หกสิบเก้าบาทเหรอเจ๊
หอยทอดกระทะร้อนหกสิบเก้าบาทน้ำเปล่าขวดหนึ่งก็เป็นเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
เพิ่มราคาแล้วเหรอคะ แต่ทำไมเหมือนของได้น้อยกว่าเดิมเลย
ก็ตอนนี้ของมันแพง ถ้าเจ๊ขายเท่าเดิมก็ไม่มีกำไรสิ ก็เลยขอขึ้นราคานิดนึง
เพิ่มราคาพวกหนูไม่ว่าหรอกนะคะ แต่ทำไมถึงลดปริมาณด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้รสชาติมันก็แปลกๆ ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ เหมือนหอยแมลงภู่มันไม่ค่อยสด
นี่พวกเธอสองคนเป็นหน้าม้าร้านไหนหรือเปล่าเนี่ย คิดจะมา discredit ฉันเหรอ
หน้ามงหน้าม้าอะไรล่ะเจ๊ พวกฉันก็มากินร้านเจ๊ประจำอ่ะ
ฉันก็ทำแบบเดิมมันจะไม่อร่อยได้ไง พูดแบบเนี้ยร้านฉันเสียหายนะ ร้านฉันออกจะดัง
จ่ายจ่ายไปเถอะแก
เออ ดังมาจากรีวิว เดี๋ยวก็ดับได้จากรีวิวเหมือนกันนั่นแหละ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยแก
ก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอก เตือนดีๆก็ไม่ฟัง แถมยังมาพูดไม่ดีใส่อีก
จะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะรีวิวตามความจริงไง ว่าคุณขายให้น้อย ไม่อร่อยแถมยังปากดีอีก
โอ้ย
เจ๊คะเจ๊ทางนี้หน่อยค่ะ
ว่าไงจ๊ะ จะสั่งอะไรเพิ่มเหรอ
ฉันว่ารสชาติมันแปลกๆ ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย
ผมก็ว่ามันแปลกๆนะ รสชาติมันแบบจืดๆ หอยแมงภู่ก็เหมือนจะไม่สด
พวกแกเอาอะไรมาพูดเนี่ย ร้านฉันเป็นร้านดังนะยะ คนรีวิวเยอะแยะ นี่พวกแกคิดจะมาป่วนฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะ หนูแค่ถามดู ไม่เชื่อเจ๊ก็ลองชิมดูสิ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน เข้ามาดูกันเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ร้านหอยทอดกระทะร้อนของเจ๊มีคนมาป่วนค่ะ นี่
ทำอะไรเนี่ยเจ๊ พวกผมแค่บอกดีๆ ทำไมต้องไลฟ์สดด้วย
ใช่ อยากไหลมากใช่ไหม ส่องหน้าฉันมาเลย
ได้ ทุกคนดูนะคะ คนนี้มันจะ discredit ร้านเจ๊หาว่าร้านเจ๊ทำไม่อร่อย นี่ดูหน้ามันเลยค่ะ
ก็มันไม่อร่อยจริงๆนี่ แพงก็แพง แถมยังให้น้อยกว่าเดิมอีก
ใช่ ใครดูไลฟ์นี้อยู่อ่ะช่วยแชร์ออกไปหน่อยนะครับ ของไม่อร่อยแถมไม่ตรงปก
เห็นไหมคะทุกคน ฉันกำลังโดนใส่ร้าย ร้านไหนก็ไม่รู้ส่งมาเนี่ย ดูหน้ามันเลยค่ะทุกคน
เอาไปเลย ฉันจะดูสิว่าจะขายได้สักกี่น้ำปากดีแบบเนี้ย ขอให้ร้านเจ๊งไปเลย
พอทำอะไรไม่ได้ก็หนี ร้านฉันน่ะมีคนมารีวิวตั้งเท่าไหร่ นี่นี่นี่ฉันจำได้คนเมื่อกี้ได้ มันแอบมาคอมเมนต์ในนี้ด้วย ทุกคนไปลุมว่ามันเลยค่ะ อุ้ยทุกคนน่ารักมากเลย ขอบคุณนะที่ช่วยเจ๊ ดูสิมันไม่กล้าพิมพ์มาแล้ว ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านเจด้วยนะ บ๊ายบาย
แกไม่กินร้านนี้แล้วแน่นะ
ไม่อะไม่อร่อย แม่ค้าก็ปากดี แกเห็นอะไรเมื่อวันก่อนปะที่ด่ากับลูกค้า
ฉันก็ดูอยู่แทนที่จะปรับปรุงตัว
ไปเถอะแก ยังมีอีกหลายร้านที่ทำอร่อย
เน่ ถ้าไม่กินก็อย่ามายืนเกะกะขวางหน้าร้าน
อือหือ
เฮ้ยไปเถอะแก
ฝากไว้ก่อนนะ
หอยทอดกระทะร้อนได้แล้วค่ะ
เจครับ
มีอะไรอ่ะ
เจใช่ร้านเจพึ่งหอยทอดกระทะร้อนไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ นี่มาตามรีวิวใช่ไหมคะ
ทำไมมันดูไม่เหมือนในรีวิวเลยอะครับ คือมันไม่ค่อยอร่อยอะครับ แล้วก็น้อยด้วย นี่เจลืมใส่อะไรหรือเปล่า
นี่ ก็เห็นอยู่ว่าเป็นร้านดัง ตัวเองลิ้นไม่ถึงหรือเปล่าเลยมาบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ
นี่เจว่าแรงไปไหมครับ พูดแบบนี้อะ ถึงว่าร้านเจถึงไม่มีลูกค้าเข้าสักคนน่ะ
นี่แกหมายความว่ายังไงฮะ
เอาไปเลยนะครับเจ๊ ผมไม่อยากอยู่ร้านนี้นานหรอก
หนอย ไอเด็กเมื่อวานซืนอย่ามาเดินผ่านหน้าร้านฉันอีกนะ คนมันหายไปไหนหมดเนี่ย สงสัยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
แก ร้านเจเขากลับมาขายดีแล้วอะสงสัยจะปรับปรุงแล้วมั้ง
ไม่น่าเชื่อว่าคนแบบเนี้ยจะปรับปรุงตัวได้ง่าย
คนเรามันก็ต้องให้โอกาสกัน ถ้าเจเขาปรับปรุงรสชาติอะ ฉันก็อยากมากินอีกนะ อร่อย
ๆ แต่ฉันก็ยังทำใจไม่ได้อะแก
นี่ร้านเจเขากลับมามีคนเยอะเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ คนต่อคิวเต็มเลย
เมื่อก่อนผมก็มากินบ่อยนะ แต่เจ๊เตือนอะไรก็ไม่ฟัง พอไม่อร่อยผมก็ไม่มากินอีกเลย
ฉันอยากกินอะอีฟ ลองกินกันไหม
ไม่เอาอะกลัวมันไม่อร่อยแล้วจะอดใจด่าเจ๊เขาไม่ไหวอะสิ
งั้นผมลองไปกินเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เผื่อมันจะอร่อยเหมือนเดิม
ได้ค่ะ ลองดู
ไปกินมาแล้วรสชาติเป็นไงก็บอกด้วยนะดิฉันกลับก่อน
เอ้าทำไมผมได้แค่สองร้อยอ่ะ
นั่นสิจะโกงพวกเราเหรอ
ถ้ายืนทั้งวันมันก็เมื่อยนะ เอามาเท่าเดิมเลย
แหม แค่ยืนกันเฉยๆเอง เอาไปคนละสองร้อยก็พอแล้วสี่ร้อยฉันไม่ไหวหรอก
แต่เจ๊ตกลงกันไว้ที่สี่ร้อยนะ
ก็ลูกค้าฉันไม่ได้เยอะนี่ หรือว่าพวกแกจะไม่เอา
เอาไปเถอะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
พรุ่งนี้ราคาเดิมนะ ผมให้วันนี้แค่วันเดียว
จ้า งั้นพรุ่งนี้มาอีกนะ เฮ้ยจะคุ้มไหมวะเนี่ย จ้างหน้าม้ามายืนต่อคิว ยังขายไม่ได้เท่าเมื่อก่อนเลย
ฟ้าฉันมาแล้ว
เออ กัน นี่เพื่อนเรานะชื่ออีฟ
สวัสดีครับ
อ๋อ คนที่เคยไปกินเป็นเพื่อนแกวันก่อนนี่
อืม ก็รู้จักกันตั้งแต่วันนั้นแหละ
เออ แล้ววันนั้นไปกินร้านยายเจนั่นมาเป็นไงกันบ้างอะ
ไม่อร่อยอะแก น้อยเหมือนเดิม
พอเราทักว่าไม่อร่อย ก็หาว่าลิ้นเราไม่ถึงเองซะงั้น
นั่นไงฉันว่าแล้วดีนะที่ไม่ไปกินด้วยอะไม่งั้นได้ด่ายายเจนั่นกระเจิงแน่
ดีแล้วแหละ จะได้ไม่เสียความรู้สึก
แต่ก็แปลกนะ ไม่อร่อยก็ยังมีคนมารอคิวซื้อเยอะแยะเลย
แล้วแกจะเสียงดังทำไมเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินกันหมด
ก็พี่จ้างผมมาเป็นหน้าม้ายืนทั้งวันพี่จะเบี้ยวผมเหรอ
ฉันบอกให้พวกแกมากันสามคน แต่นี่แกมาคนเดียว มันจะน่าเชื่อถือที่ไหนล่ะ ดูสิ ร้านฉันมีลูกค้าที่ไหน
ไม่มีพี่ก็ต้องจ่ายผมทำงานให้แล้ว
แค่ยืนเฉยๆมันจะอะไรนักหนาฮะ ไว้ฉันขายดีแกค่อยมาเอาแล้วกัน
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะขี้โกงนี่หว่าขอให้ร้านจริงไปเลย
แกกล้าดียังไงมาแช่งร้านฉัน ไปเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
ว่าแล้วเชียร์คนอย่างเจ๊อะมันมาไกลจนกลับตัวยากแล้ว
พูดแหละ ถ้าไม่กินร้านฉันอ่ะก็ไม่ต้องมาพูดมาก
แหมเจ๊ ผมได้ยินเต็มสองหูแล้วนะ ว่าเจ๊จ้างหน้าม้ามายืนรอ
ฉันก็นึกว่าจะปรับปรุงตัวแล้ว ตั้งใจจะมากิน สุดท้ายก็เหมือนเดิม
ของไม่มีคุณภาพ
พวกแกอคติกับร้านฉัน คนรีวิวเป็นพันๆว่าอร่อย ไม่มีพวกแกฉันก็ขายได้
งั้นก็เชิญเจ๊ภูมิใจกับรีวิวในตำนานไปแล้วกัน พวกฉันเนี่ยจะคอยดูว่าร้านเจ๊จะไปรอดหรือไม่รอด ไปฟ้ากัน ไปกินส้มตำอร่อยๆร้านป้าพากันดีกว่า
หอยทอดกระทะร้อนไหมจ๊ะ เจ๊กลับมาขายห้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไป มากินหอยทอดร้านเจ๊ก่อน นี่ลูกค้า มากินหอยทอดร้านเจ๊ก่อนเร็ว วันนี้เจ๊ขายแค่สามสิบเก้าบาทเองนะ เดี๋ยวทำให้ร้อนๆเลย
ให้ฟรีผมยังไม่กินเลยเจ๊
นี่แหละนะทำงานบริการ ไม่เอาใจลูกค้าคอยแต่จะเอาเปรียบ
ถ้าเจ๊เขารับฟังคำติเตือนของลูกค้าบ้าง ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกเนาะ
อืม เมื่อก่อนอะฉันไม่อยากจะแช่งแกหรอกนะ แต่แกไม่ยอมปรับปรุงตัวเอง ต่อให้รีวิวดีแค่ไหนอะแต่คุณภาพต่ำลงก็ไม่มีใครอยากเข้ามากินหรอก